วันนี้มาทำภารกิจนะคะ ก็พาลูกค้ามาดูอพาร์ตเมนต์นะคะเพื่อนๆนะคะ พี่คิมมาทำงานนะ ก็หลังจากเลิกงานเราก็ พาลูกค้ามาดูอพาร์ตเมนต์นะคะสี่ครอบครัวนะคะ เขาเปิดให้ลูกค้านะคะ สามารถซื้อที่นี่ได้นะคะ อพาร์ตเมนต์ VIP เลยเพื่อนๆนะคะอพาร์ตเมนต์ VIP นี่ตารางเมตรละนะคะ260,000นะคะ260,000 บาทนะคะ260,000 บาทก็260,000 บาท ตารางเมตรละประมาณ30,000นะคะ30,000กว่าเกือบ40,000นะคะ เชื่อ NOK กันนะคะเงิน Norwegian นะคะ ตารางเมตรละ280,000นะคะ แล้วจะต้องซื้อลานจอดรถด้วยนะคะลานจอดรถซื้อตลอดชีวิตนะคะ ซื้อลานจอดรถประมาณ1 ล้านบาทนะคะ ซื้อลานจอดรถ ซื้อ garage ซื้อห้องจอดรถนะคะ1 ล้านบาทนะคะ เขาขายเป็นตารางเมตรนะที่นี่นะคะ ตารางวาตารางเมตร ตาราง square เมตรนะคะ280,000 บาทนะคะ ก็เท่ากับประมาณ30,000เกือบ40,000โครนนะคะ เกือบ40,000โครนนะคะอพาร์ตเมนต์ VIP ที่นี่นะคะ อันนี้เป็นอพาร์ตเมนต์ที่สร้างใหม่นะคะตึกนี้สร้างใหม่นะคะ ขององค์การของหน่วยงานของธนาคารนะคะ เป็นของธนาคารนะคะ DNB Bank นะคะ DNB Bank นี่ก็เป็นธนาคารของสาขาทั่วโลกเลยนะ